ชื่อผลงานการจัดการเรียนรู้เชิงรุกโดยใช้สื่อการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จัดทำโดยนางสาว maneerat thakan ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านดอนชัย บริบทโรงเรียน โรงเรียนบ้านดอนชัย เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หมู่ หก ตำบลหงาว อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย โดยจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน ห้าสิบสอง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน มีเขตบริการ ห้า หมู่บ้าน ประกอบด้วยบ้านดอนชัย บ้านป่ายาง บ้านใหม่สุขเกษม บ้านสันต้นเปา และบ้านผาราด ที่มาและความสำคัญ การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม เป็นรูปแบบการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนครู และยกระดับความเสมอภาคของผู้เรียน ให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพใกล้เคียงกัน โดยกำหนดให้ใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ในโรงเรียนขนาดเล็กทั่วประเทศ ซึ่งโรงเรียนบ้านดอนชัย เป็นหนึ่งในโรงเรียนขนาดเล็กที่ได้รับการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม เพื่อช่วยแก้ปัญหาครูไม่ครบชั้น รวมถึงสอนไม่ตรงสาขาวิชาเอก ข้าพเจ้าจึงได้ประยุกต์การใช้สื่อทางไกลผ่านดาวเทียม มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ รวมถึงการนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอน เพื่อสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่น่าสนใจ และตอบสนองความต้องการของผู้เรียน กระบวนการดำเนินการ ขั้นเตรียมจัดการเรียนการสอน หนึ่ง ศึกษาทบทวนหลักสูตรสถานศึกษา โครงสร้างเวลาเรียน เพื่อปรับปรุงให้สอดคล้องกับโครงสร้างเวลาเรียนของโรงเรียนวังไกลกังวล สอง ศึกษาทำความเข้าใจคู่มือครู และแผนการจัดการเรียนรู้ทางไกลผ่านดาวเทียม แล้วปรับเปลี่ยนแผนการจัดการเรียนรู้เป็นของตนเอง สาม เตรียมสื่อวัสดุอุปกรณ์ใบงานใบความรู้ ทำการดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ DLTV โดยประยุกต์ให้เข้ากับบริบทและความต้องการของผู้เรียน สี่ จัดสภาพห้องเรียนให้เหมาะสมเอื้อต่อการปฏิบัติกิจกรรม ขั้นระหว่างจัดการเรียนการสอน ครูนำเข้าสู่บทเรียนเพื่อเชื่อมโยงความรู้เดิมกับความรู้ใหม่ โดยใช้กิจกรรมเกม การกระตุ้นด้วยคำถาม การสังเกต เป็นต้น สอง ครูดำเนินการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ หากบางรายวิชา จัดการเรียนการสอนไปพร้อมกับโรงเรียนต้นทาง ครูคอยกำกับดูแล แนะนำนักเรียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมการเรียนได้ครบครัน การจัดการเรียนการสอน หนึ่ง ติดตามผลการเรียนรู้ของนักเรียน โดยเก็บข้อมูลและประเมินผลการเรียนรู้ นำไปปรับปรุงการสอนในครั้งต่อไป สอง จัดกิจกรรมการสอนซ่อมเสริม เพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ไม่บรรลุจุดประสงค์การเรียนรู้ หรือให้ความรู้เพิ่มเติมแก่นักเรียน ผลการดำเนินการ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ได้รับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้สื่อการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ได้ลงมือปฏิบัติจริง มีการคิดที่เป็นระบบ มีส่วนร่วมในการเรียนการสอน รวมถึงกล้าคิดกล้าทำ นำไปสู่ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติ เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการทดสอบความสามารถด้านคณิตศาสตร์ และภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ปัจจัยความสำเร็จ หนึ่ง โรงเรียนได้รับการสนับสนุนสื่อการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมอย่างต่อเนื่อง สอง การสร้างความตระหนักให้เห็นถึงความจำเป็น และความสำคัญของการสอน โดยใช้สื่อการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม สาม การวางแผนการเรียนการสอนโดยใช้สื่อทางไกลผ่านดาวเทียมที่เป็นระบบ โดยคำนึงถึงบริบทของโรงเรียน และความต้องการของผู้เรียนเป็นสำคัญ สี่ การดำเนินงานการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ตามยุทธศาสตร์ สี่ ห้า หก สำหรับขับเคลื่อนการดำเนินงานในระดับสถานศึกษา โดยเฉพาะ หก ข้อของครูนำไปปฏิบัติ จัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้สื่อการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำหรับนักเรียนในโรงเรียนขนาดเล็ก ได้มีโอกาสเรียนรู้ผ่านสื่อการสอนที่มีคุณภาพ เท่าทันต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคสมัยปัจจุบัน ส่งผลต่อคุณภาพการจัดการเรียนรู้ และคุณภาพผู้เรียน จัดทำโดย นางสาว maneerat thakan ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านดอนไชย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สี่ ขอขอบพระคุณค่ะ